มันเรื่องตลกครับเอาเพลง cover ไปจดลิขสิทธิ์ แม้กระทั่งผมเองซึ่งเป็นผู้ทำดนตรีดีดพิณเองมากับมือก็ถูกแจ้งเตือนว่าไปละเมิดลิขสิทธิ์ของคุณธรรมวงศ์
ใต้ธงสีแดงแห่งการปฏิวัติภายใต้การนำอันสลาดส่องใสศาสตร์ลาวก้าวไป
แต่คุณธรรมวงศ์เลือกมา ที่จะเอาเพลง cover ไปเป็นลิขสิทธิ์ของตัวเองซึ่งเป็นเรื่องที่ตลกครับ เป็นที่น่าเสียใจครับ บอกตามตรงเลยครับเป็นที่น่าเสียใจ ในฝั่งประเทศไทยเองมีน้อยคนที่รู้จัก กลุ่มที่จะรู้จักเพลงนี้ได้คือกลุ่มศิลปินเพื่อชีวิตครับ อย่างนางหงาคาราวาน เคยนำเพลงนี้ นะครับมาขับร้อง
เดือนสามคล้อย ลมวอยวอย
เดือนสามคอย
เดือนสามคอย ลมวอยวอย
ลมวอยวอย พัดใบไม่อ่อน
เดือนสามคอย ลมวอยวอยลมวอยวอยพัดใบไม้อ่อน
อ่อนซอนเด ผู้พา ได้เปลี่ยน สีงาม
ผมก็ cover อาจารย์ A ก็ cover อาจารย์ B ก็ cover C cover กันหลายท่านครับแต่มาเลือกของผมครับ
นกน้อยตอมดอกอยู่ถึงจอมดอยส่งเสียงวีวอยโอมันอินออยกับคุสเนหา
สะเทือนสะเทือนไปทั้งวงการวงการอีหยังล่ะกับวงการยูทูบเบอร์และก็วงการเพลง
สาริกาเคียงคู่วีวอน
นี่ละที่กำลังพูดถึง มันสิบ่สะเทือนได้จังใด
ห้องส่งพรตอนฮับปีใหม่
เมื่อเพลงส่งพรปีใหม่ซึ่งเป็นเพลงบรรเลงพิณโดยอาจารย์ธำมรงค์ยางพฤกษ์ โดนมือดีแอบอ้างจดลิขสิทธิ์ เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2023 เพลงส่งพรปีใหม่ประพันธ์โดยอาจารย์บัวทองภูมิสฤษดิ์อาจารย์บัวทองภูมิสฤษดิ์ประพันธ์ทั้งคำร้องและก็ทำนองอาจารย์บัวทองภูมิสฤษดิ์หลังจากประพันธ์คำร้องและทำนองทิ้งเอาไว้ก็บ่ได้ไปจดลิขสิทธิ์ปล่อยให้พี่น้องที่เป็นศิลปินสามารถ cover สามารถเอาไปร้องสามารถเอาไปใช้ในโอกาสต่างๆในงานต่างๆตามโอกาสตามสไตล์ของแต่ละคนได้โดยบ่ติดลิขสิทธิ์แต่อย่างใดอาจารย์บัวทองภูมิสฤษดิ์แต่งคำร้องและก็ทำนองแล้วก็ได้ให้นักร้องที่ชื่อว่าจันสมัยไพยสิทธิ์ซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติลาวเป็นผู้ร้องคนแรกแต่ก็บ่ได้จดลิขสิทธิ์คือกันหลังจากนั้นก็มีนักร้องหลายๆคนหลายๆวงเอามาร้องเผยแพร่ไปตามช่องทางต่างๆของแพลตฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์อาจารย์ธำมรงค์ยางพฤกษ์คือหนึ่งในหันแต่เพิ่น cover ด้วยลายพิณอาจารย์ธำมรงค์ยางพฤกษ์ซึ่งเพิ่น cover ด้วยลายพิณของเพิ่นลงในแพลตฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ที่ชื่อว่า YouTube ตั้งแต่วันที่ 30 เดือนพฤศจิกายน 2013 รวมเวลาก็เป็น 10 ปีมาแล้วแต่ว่าผู้ที่แอบเอาไปจดลิขสิทธิ์เพิ่งไปจดเมื่อวันที่ 13 เดือนพฤศจิกายน 2023 ที่ผ่านมา
ตอมดอกอยู่เทิงภูดอยส่งเสียง
ด้วยความงุนงงและก็สงสัยว่าเป็นหยังคันจดลิขสิทธิ์ทั้งที่เจ้าคือบ่ไปจดลิขสิทธิ์ต้นฉบับเจ้ามาจดลิขสิทธิ์อันที่เขา cover เฮ็ดหยังข้อยบ่เข้าใจเจ้าของเพลงเจ้าของผลงานอาจารย์ธำมรงค์ยางพฤกษ์อัปโหลดลงในแพลตฟอร์ม YouTube ตั้งแต่10 ปีที่แล้วเจ้าเฮ็ดหยังอยู่เจ้าไปไสมาเจ้าคือบ่ไปจดลิขสิทธิ์ตั้งแต่พุ่นซะเด้เจ้าฮักกะตื่นติเจ้าเพิ่งมาแต่ไสซะเด้แม่นเจ้าฮักกะคิดพ้อบ่เจ้าเสียเส้นหรือเจ้าเอ็นพลิกเจ้าของผลงานเขาอัปโหลดลง YouTube ตั้งแต่10 ปีที่แล้วเจ้าเฮ็ดหยังอยู่คือบ่ฟ้าวไปจดลิขสิทธิ์คันเจ้าอยากได้ซั่นเด้เพลงส่งพรปีใหม่ในประเทศไทยหรือในเมืองไทยนี่นะครับมีคน cover กันหลายนะครับบ่ว่าจะเป็นการร้อง cover หรือการเล่นลายพิณ cover นะครับตามแนวทางตามสไตล์ตามลายของแต่ละคน
ขอมอบให้เป็นของ
การ cover เพลงส่งพรปีใหม่หรือเดือนสามคอยเพลงนี้ล่ะเพลงเดียวกันในประเทศไทยในเมืองไทยก็มีคนใช้พิณนะครับมีศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานใช้พิณในการดีด cover ใช้เสียงพิณ cover บ่ได้ใช้เสียงร้องของตัวเอง cover นั่นก็บ่น้อยนะครับหลายครับหลายคักนะครับเข้าไปเบิ่งดีๆใน YouTube นั่นหลายเอเล่กองอาญะนะครับแต่ว่าผู้ที่มาแอบอ้างเอาผลงานของผู้อื่นไปจดลิขสิทธิ์นั่นเลือกเอาผลงานของอาจารย์ธำมรงค์ยางพฤกษ์นะครับไปจดลิขสิทธิ์ ในส่วนของอาจารย์ธำมรงค์ยางพฤกษ์เพิ่นได้โคเวอร์เพลงส่งพรปีใหม่ด้วยลายพิณของเพิ่นด้วยลีลาของเพิ่นด้วยสไตล์ของเพิ่นลงในช่อง YouTube ของเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้จดลิขสิทธิ์เพลงนี้เอาไว้เนื่องจากว่าเพิ่นเปิดเป็นสาธารณะไผอยากเอานำไปใช้ประกอบเพลงประกอบวิดีโอประกอบภาพยนตร์ก็เอาไปได้ทันทีโดยบ่ต้องมาขออนุญาตเพิ่นว่าจะเถาะเพิ่นเปิดเป็นสาธารณะบ่ได้จดลิขสิทธิ์เอาไว้ฉะนั้นผู้ที่เอาเพลงเพิ่นไปใช้นะครับเพลงนี้ส่งพรปีใหม่เมื่อเอาไปประกอบวิดีโอเพื่อจะอัปโหลดลงในช่อง YouTube เสียงมันหายเนื่องจากมันติดลิขสิทธิ์นะครับคลิปติดแดงนั่นเองซึ่งในคลิปวิดีโอของช่องของทีมงานเฮาก็เป็นคือกันนะครับสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับเฮาสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับช่องเฮาเป็นประการราชนีเองสิ่งที่น่ากังวลก็คืออาจารย์ธำมรงค์ยางพฤกษ์เพิ่นอาจจะจดลิขสิทธิ์เพลงอื่นๆที่ยังหลงเหลืออยู่ฉะนั้นเรายูทูบเบอร์เฮาสิใช้เพลงหยังละบัดทีเนี้ยเมื่ออาจารย์ธำมรงค์ยางพฤกษ์เพิ่นบ่ได้จดลิขสิทธิ์เพลงส่งพรปีใหม่ซึ่งเป็นเพลงโคเวอร์ด้วยเสียงพิณตามสไตล์ของเพิ่นเอาไว้จึงมีมือดีนะครับวันดีคืนดีก็มีมือดีหน้าตาอาจจะดีด้วยก็ได้นะแอบนำเพลงส่งพรปีใหม่ไปจดลิขสิทธิ์เป็นของตัวเองเจ้าของผลงานเจ้าบ่จดแม่นบ่ข่อยจดให้เองในช่องของเฮานะครับเนื้อเพลงมันหายไปจากคลิปวิดีโอนะครับมื้อหนึ่งเฮาก็เลยได้จ่มว่าอ้าวเสียงเพลงนี่คือหายไปว่าซั่นเฮาก็สงสัยจ่มแฮงๆกับเมฆกับฟ้ากับลมดอกอันจ่มแล้ว YouTube มันได้ยินนะครับโทรศัพท์ได้ยิน YouTube ได้ยินมันก็เลยส่งคลิปของอาจารย์ธำมรงค์ยางพฤกษ์ที่เพิ่นชี้แจงเกี่ยวกับเพิ่นไปละเมิดลิขสิทธิ์เพลงผู้อื่นว่าซั่นจริงๆแล้วเพิ่นละเมิดลิขสิทธิ์เพลงเจ้าของเนื่องจากว่ามีผู้อื่นมีมือดีแอบเอาเพลงของเพิ่นไปจดลิขสิทธิ์พอเฮาเห็นคลิปนี้แล้วเฮาก็ได้เบิ่งก็ได้ฟังได้ศึกษาอย่างละเอียดนะครับก็มันก็มีผลกับเฮานั่นล่ะเฮาเป็นช่อง YouTube แล้วก็เฮาก็ใช้เพลงของเพิ่นในประกอบคลิปเป็นคลิปสั้นส่วนหลายช่องของเฮาจะใช้เพลงของอาจารย์ธำมรงค์ยางพฤกษ์เพลงส่งพรปีใหม่นี่ประกอบคลิปสั้นนะครับบ่เกิน1นาทีถ้าบ่เกิน1นาทีมันโดนลิขสิทธิ์บ่ผิดลิขสิทธิ์บ่ถูกลิขสิทธิ์บ่ถูกถามผู้เชี่ยวชาญเพิ่นบอกแล้วว่าบ่ควรจะเกิน16วินาทีนะครับเนาะเพลงดังเพลงที่มีลิขสิทธิ์บ่ควรจะเกิน16วินาทีอันนี้เฮาซัดไป60วินาทีหรือ1นาทีนั่นล่ะเพลงลิขสิทธิ์มันก็ขึ้นแดงติดแดงนอกจากเสียงเพลงในวิดีโอของเฮาหายไปแล้วเสียงเพลงที่เฮาโหลดมาไว้นะครับเพลงส่งพรปีใหม่นี่ล่ะเอาไว้ใน คลังของเฮา เฮาที่เอาไว้ประกอบวิดีโอ มันก็หายไปนำ มันก็เสียงมันก็หายไปนำ เนื่องจากว่าเฮาติดลิขสิทธิ์นั่นเอง ตอนแรกเฮาก็ยังเข้าใจว่าติดลิขสิทธิ์ของอาจารย์ธำมรงค์ยางพฤกษ์ด้วยซ้ำ เจ้าของเพลง เจ้าของผลงาน แต่สุดท้ายมาถึงบางอ้อก็เพิ่งฮู้ความจริงว่ามีคนคนหนึ่งนะครับ แอบเอาเพลงส่งพรปีใหม่ของอาจารย์ธำมรงค์ยางพฤกษ์ไปจดลิขสิทธิ์ พอเว้ามาถึงหม่องนี้ พอเว้ามาถึงตรงนี้ หลายคนก็สิสงสัยว่าผู้ใดมาใจกล้าหน้าจุดจุดจุดแท้ ผู้ใดมาใจถึงพึ่งได้ ผู้ใดมาใจซื่อมือสะอาดรับใช้ประชาชนแท้น้อ คนที่เพิ่นเอาผลงานของอาจารย์ธำมรงค์ยางพฤกษ์ไปแอบจดลิขสิทธิ์นั่นก็คือ เพิ่นใช้ชื่อว่าธรรมวงศ์แสงพระจันทร์ เป็นจั่งใดครับ ธรรมวงศ์แสงพระจันทร์ เป็นญาติส่วนใดกับธรรมรงค์ยางพฤกษ์บ่น้อ มาชื่อคล้ายกัน มาชื่อคือกันคักแท้เนาะ คล้ายๆกันแท้เนาะ ธรรมวงศ์กับธรรมรงค์ บ่แม่นเป็นพี่น้องกันบ่เนาะ เพิ่นใช้ชื่อเป็นภาษาลาวนะครับ เขียนเป็นภาษาลาวนะครับ ตามคำชี้แจงของอาจารย์ธำมรงค์ยางพฤกษ์ ธรรมวงศ์แสงพระจันทร์นะครับ เขียนเป็นภาษาลาว ชื่อเนี่ยก็เป็นภาษาลาว แต่บ่มีตัวตน บ่ได้แสดงตัวตนว่าเถาะ ผู้นี้จักเป็นไผว่าเถาะ พี่น้องฝั่งลาว มีคนชื่อนี้บ่ มีตัวตนอีหลีบ่ คันมีก็คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อ สำหรับเฮาแล้วได้เบิ่งวิดีโอของอาจารย์ธำมรงค์ยางพฤกษ์นะครับ เพิ่นชี้แจงเกี่ยวกับมือดีแอบอ้างสิทธิ์เหนือผลงานของเพิ่นครั้งนี้ ทีมงานของเฮาก็บ่ได้เชื่อดอกว่าธรรมวงศ์แสงพระจันทร์เป็นคนลาว เฮายังเชื่อว่าอาจจะเป็นประเทศอีกประเทศหนึ่งที่มีชายแดนจอดติดกันก็ได้ เพราะว่าอีกประเทศหนึ่งที่มีชายแดนจอดติดกันนั้น เพิ่นมักเคลมประเทศเพื่อนบ้านอยู่บ่เซา ทีมงานช่องของเฮาก็ยังเชื่อว่า ประชาชนคนลาวบ่น่าจะมีสันดาน บ่น่าจะมีนิสัยแบบนี้ดอก ทีมงานเฮาก็ยังเชื่อว่าพี่น้องคนลาวคงจะบ่มีคนหน้าม่านหน้าด้านหน้ามึนปานนี้ดอกนะครับ เพิ่นอาจจะแอบอ้างชื่อก็ได้ว่าเถาะ หรืออาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวนะครับเนาะ เพราะบ่รู้กฎกติกามารยาททางสังคมโลกขนาดนี้ อาจเป็นมนุษย์ต่างดาว เพิ่นอยู่กาแล็กซีอื่นนะครับ อยู่ดาวอื่น หรืออาจจะอยู่เอกภพอื่นก็ได้ว่าเถาะ ขออนุญาตให้ไปฟังอาจารย์ธำมรงค์ยางพฤกษ์นะครับ ผมตัดจากวิดีโอเพิ่นมาให้เฮาฟังว่าครับ เพิ่นสิอธิบายให้ฟังอย่างละเอียดนะครับ ว่าเพิ่นโดนแอบเอาเพลงไปจดลิขสิทธิ์จั่งใด ไปฟังนำกันเลย เชิญสลาลา
สวัสดีแฟนคลับในเสียงพิณของธำมรงค์ยางพฤกษ์ทุกท่าน ทั้งทางฝั่งไทยและฝั่งลาว วันนี้มีเรื่องมาพูดคุยหนึ่งเรื่องครับ สืบเนื่องมาจากว่าเหล่ายูทูบเบอร์ทั้งทางฝั่งไทยและฝั่งลาว ทักเข้ามาสอบถามผมเป็นจำนวนมาก ถึงเรื่องเพลงส่งพรปีใหม่ในเวอร์ชั่นพิณบรรเลงของธำมรงค์ยางพฤกษ์ ซึ่งเป็นเพลงที่ผมทำดนตรีขึ้นมาใหม่ และดีดพิณด้วยตัวเอง เขาเคยใช้เพลงนี้นะครับไปประกอบคลิปแนววิถีแนวท่องเที่ยว แต่ก่อนนำไปใช้แล้วไม่มีการแจ้งเตือนใดๆ มาวันนี้ถูกแจ้งเตือนเรื่องลิขสิทธิ์ เป็นอย่างนั้นได้อย่างไร แล้วใครเป็นผู้อ้างสิทธิ์ วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ อยากให้ทุกท่านตามมาตรงนี้ครับ นี่คือแผนผังที่ผมวาดให้เห็นคร่าวๆนะครับ ผมขอย้อนไปเมื่อปี 1975 ในปี 1975 ท่านบัวทองภูมิสฤษดิ์ซึ่งท่านเป็นศิลปินแห่งชาติลาวสาขาศิลปะการแสดง ท่านได้ประพันธ์เพลงส่งพรปีใหม่ขึ้น ประพันธ์ทั้งคำร้องและทำนอง โดยมีนักร้องนะครับในสมัยนั้นคือคุณจันสมัยไพยสิทธิ์ขับร้องมาตั้งแต่ปี 1975 ในวงกลมนี้จึงแสดงให้เห็นว่าเพลงส่งพรปีใหม่นั้นเป็นเพลงลาว ประพันธ์คำร้องทำนองโดยคนลาว ขับร้องโดยคนลาวนะครับ นี่คือต้นฉบับที่ผมอยากให้เห็นตรงนี้ก่อน ในวงกลมใหญ่ๆนี้คือเพลงต้นฉบับ จากนั้นนะครับ ท่านบัวทองไม่ได้กล่าวถึงเรื่องการห้ามนำเพลงที่ท่านแต่งไปใช้ ห้ามนำไปแสดงไม่มีการกล่าวถึง ดังนั้นเพลงส่งพรปีใหม่นี้จึงกระจายแพร่หลายทางฝั่งลาวพี่น้องประชาชนทางฝั่งลาวทราบดีครับ ว่าเพลงนี้ถูกใช้ในโอกาสต่างๆ อย่างมากมาย และสามารถที่จะนำไปใช้ไปขับร้องได้อย่างเป็นสาธารณะ มาถึงปี 2008 ในปี 2008 เกิดภาพยนตร์เรื่องสบายดีหลวงพระบาง ซึ่งเป็นความร่วมมือของผู้กำกับทั้งไทยและลาว สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมา เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยและลาว โดยมีนางเอกจากประเทศลาว และพระเอกจากประเทศไทย ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้ผมรู้จักเพลงส่งพรปีใหม่ ในฉากที่พระเอกนั่งรถทัวร์ข้ามไปยังฝั่งลาว มีท่อนนี้ขึ้นมาครับ เดือนสามคอยลมวอยวอยนะครับ หลังจากที่ผมฟังเพลงนี้ ผมรู้สึกว่าเพลงนี้ไพเราะมาก จึงอยากจะนำมาดีดพิณ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพลงอะไร ทราบเพียงแต่ว่าเพลงนี้คือเพลงลาว หลังจากนั้นนะครับ ผมใช้เวลาถึง 3 วันในการค้นหาเพลงส่งพรปีใหม่ เนื่องจาก YouTube ในสมัยนั้นนะครับ ไม่มีการลงเพลงส่งพรปีใหม่ของลาวอย่างแพร่หลายเหมือนปัจจุบันนี้ มีเพียงแค่ไม่กี่คลิปนะครับ คลิป 2 คลิปเอง แล้วตั้งชื่อเป็นเพลงเป็นชื่อภาษาลาว ซึ่งสมัยตอนที่ผมค้นหานั้น ผมก็ไม่ทราบว่าเพลงชื่ออะไร ก็สุ่มพิมพ์เอาว่าเพลงลาว เพลงลาวเก่า เพลงลาวอมตะ จนเจอคำว่าส่งพรปีใหม่ เป็นภาษาลาวนะครับ หลังจากนั้นหลังที่ผมได้เจอแล้วว่าเพลงนี้ชื่อเพลงส่งพรปีใหม่ ผมก็ลองมาพิมพ์ในภาษาไทยบ้าง จบเลยครับ ถ้าพิมพ์ส่งพรปีใหม่ในภาษาไทยนะครับ สมัยนั้นไม่ขึ้นครับ จะขึ้นเป็นเพลงส่งพรปีใหม่ในเวอร์ชั่น ของคนไทยซึ่งเป็นเพลงคนละเพลงกับเพลงส่งพรปีใหม่ของเรานะครับเป็นเพลงคนละเพลงเลย เพราะอะไรครับเพราะสมัยนั้นเพลงส่งพรปีใหม่ แพร่หลายอยู่ทางฝั่งประเทศลาว ในฝั่งประเทศไทยเองมีน้อยคนที่รู้จัก กลุ่มที่จะรู้จักเพลงนี้ได้คือกลุ่มศิลปินเพื่อชีวิตครับอย่างนางหงาคาราวาน เคยนำเพลงนี้ นะครับมาขับร้องแต่ก็ยังไม่เป็นที่แพร่หลายเหมือนกับเพลงลาวอื่นๆเช่นกุหลาบปากสั่นเพลงดวงจำปา ลักษณะนี้จะเป็นที่ติดหูของคนไทยแต่เพลงส่งพรปีใหม่ไม่เป็นที่ติดหูครับจึงค้นหาได้ยากมาก ทีนี้ตัดมาตรงนี้ครับหลังจากที่ผมได้ไปฟังเพลงส่งพรปีใหม่แล้ว ผมก็นำมาดีดพิณ โดยทำดนตรีใหม่ขึ้นมาทั้งหมดและก็ดีดพิณแทนเสียงนักร้อง จึงเกิดเป็นเพลงส่งพรปีใหม่ในเวอร์ชั่นพิณบรรเลง ของธำมรงค์ยางพฤกษ์ เป็นเวอร์ชั่นในสไตล์ของผมที่ผมทำขึ้นมา ตามความรู้สึกในขณะนั้น และได้เผยแพร่ลงแพลตฟอร์ม YouTube ในวันที่ 30 พฤศจิกา ปี 2013 หากนับตั้งแต่วันนั้นนะครับจนถึงวันที่ผมพูดในวันนี้ เดือนนี้ก็เดือนพฤศจิกาแล้วอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันที่ 30 หากนับตั้งแต่วันที่ผมลงวันแรกจนถึงวันนี้จนถึง 30 ที่จะถึงนี้นะครับ มีระยะเวลาถึง 10 ปี 10 ปีนะครับ 10 ปีที่ผมใช้พิณบรรเลงและลงแพลตฟอร์ม YouTube และในการลงแพลตฟอร์ม YouTube นี้ผมเปิดเป็นสาธารณะ ทุกท่านสามารถที่จะเข้ามาฟังได้และสามารถที่จะโหลดไปได้ ตรงนี้สำคัญนะครับสามารถที่จะโหลดไปได้ ก็มีบรรดาเหล่ายูทูบเบอร์ทั้งไทยและลาว เข้ามาฟังเพลงส่งพรปีใหม่เวอร์ชั่นพิณบรรเลงของธำมรงค์ และได้นำไปใช้ นะครับนำไปใช้ประกอบคลิปแนววิถีแนวท่องเที่ยวไทยลาว ทำให้เพลงส่งพรปีใหม่นี้เป็นที่คุ้นหู อย่างแพร่หลายนะครับ เผยแพร่เสียงพิณนี้ ทุกคนรู้จัก เพลงส่งพรปีใหม่เพลงนี้นะครับในเวอร์ชั่นพิณบรรเลง กระจายแพร่หลายเป็นที่รู้จักของหลายๆคน โดยเฉพาะเหล่ายูทูบเบอร์หรือ นะครับท่านผู้ชมที่ชอบชม นะครับแนววิถีของไทยลาวท่องเที่ยวไทยลาว เป็นที่ติดหู หลังจากนั้น ก็มีอาจารย์นะครับเหล่าอาจารย์มือพิณก็ได้มา cover เพลงส่งพรปีใหม่เช่นเดียวกันใช้พิณดีดเช่นเดียวกัน อย่างเช่นอาจารย์ A อาจารย์ B อาจารย์ C อาจารย์ D อาจารย์ F หลายท่านครับ ที่ cover เพลงส่งพรปีใหม่ในเวอร์ชั่นพิณบรรเลงเช่นเดียวกันกับผม โดย เป็นการ cover ในสไตล์ของแต่ละท่าน ในสำเนียงของแต่ละท่านนะครับเป็นสไตล์ใครสไตล์มัน ตัดมาถึงตรงนี้ครับ มาเข้าสู่ประเด็นหลักว่าเพราะอะไรคลิปถึงติดแดง อยากให้เรามาดูตรงนี้ครับสาเหตุของคลิปติดแดงสืบเนื่องมาจากว่า นะครับให้ดูตรงนี้นะ ผมเปิดให้เป็นสาธารณะใช่ไหมครับทุกคนสามารถที่จะโหลดไปได้ เรามาดูตรงนี้ครับ มีบุคคลหนึ่งที่ชื่อธรรมวงศ์แสงพระจันทร์ สังเกตนะครับธรรมวงศ์แสงพระจันทร์ผมชื่อธรรมลงค์ ทางนี้ชื่อธรรมวงศ์ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่านะครับบุคคลคนนี้ตั้งใจตั้งชื่อให้สอดคล้องให้เกิดความสับสนระหว่างธรรมลงค์หรือธรรมวงศ์กันแน่ หรือเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงของเขาหรืออาจจะเป็นชื่อปลอม ที่ขึ้นมาคิดขึ้นมา อันนี้ไม่ทราบนะครับแต่เขาใช้ชื่อนี้ ใช้ชื่อว่าธรรมวงศ์ แสงพระจันทร์ ซึ่งใช้เป็นภาษาลาวนะครับ ธรรมวงศ์นี้ทำยังไงธรรมวงศ์นี่โหลดเพลงของผมไปเลย โหลดไปเรียบร้อยนะครับตามลูกศรที่ชี้นี้ โหลดไปปั๊บ ไปทำกระบวนการอย่างไรไม่ทราบ เผยแพร่ลงใน YouTube นะครับวันที่ 13 พฤศจิกายน 2023 หากนับวันนี้วันที่ผมพูดก็ผ่านมาไม่กี่อาทิตย์นี้เอง เร็วๆนี้นี่เองแต่เพลงผมลงไปถึง10 ปี เพลงนี้เพิ่งลงไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา มาพร้อมกับอะไรครับมาพร้อมกับการอ้างสิทธิ์ ในเพลงส่งพรปีใหม่เวอร์ชั่นพิณบรรเลงของผม แล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้นครับ เหล่ายูทูบเบอร์ ทั้งไทยและลาวทักเข้ามาสอบถามเป็นจำนวนมากมันเป็นเพราะอะไรทำไมถึงติด แต่ก่อนใช้แล้วก็ไม่มีผลกระทบใดๆมาวันนี้ถูกแจ้งเตือนเรื่องลิขสิทธิ์ ได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากครับ เมื่อ YouTube นะครับให้มาดูตรงนี้นะครับตามมาดู เมื่อ YouTube เขามองว่าธรรมวงศ์แสงพระจันทร์ เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ในเพลงนี้ก็จะกระทบกลับมาถึง เหล่ายูทูบเบอร์ที่นำเพลงส่งพรปีใหม่เวอร์ชั่นพิณบรรเลงของผมเนี่ย ใครก็แล้วแต่ที่นำเพลงนี้ไปใช้จะถูกแจ้งเตือนทุกคน แม้กระทั่งผมเองซึ่งเป็นผู้ทำดนตรี ดีดพิณเองมากับมือก็ถูกแจ้งเตือนว่าไปละเมิดลิขสิทธิ์ของคุณธรรมวงศ์ เป็นที่น่าเสียใจครับ บอกตามตรงเลยครับเป็นที่น่าเสียใจ ทั้งท่านบัวทองเองซึ่งเป็นเจ้าของต้นฉบับ ผมนำเพลงต้นฉบับมา cover เผยแพร่ให้เป็นสาธารณะ ให้ทุกคนได้มีความสุข แต่คุณธรรมวงศ์ กลับนำเพลงนี้ นะครับแล้วนำไปจดลิขสิทธิ์ ตอนแรกนะครับเหล่ายูทูบเบอร์ทักมาถามผมว่า ติดลิขสิทธิ์ที่แรกนะครับผมคิดว่าติดลิขสิทธิ์จากเจ้าของคือท่านบัวทอง ถ้าหากเป็นท่านบัวทองหรือญาติพี่น้องหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเพลงส่งพรปีใหม่ซึ่งเป็นต้นฉบับ นะครับอ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อันนี้ชอบธรรมครับ อันนี้สมควรเป็นอย่างมากหากลิขสิทธิ์นั้นเกิดขึ้นจากเจ้าของตัวจริงแต่ บังเอิญว่าเกิดขึ้นจากคุณธรรมวงศ์ซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้ มีตัวตนจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ไม่แสดงตัว นะครับไม่กล้าแสดงตัวไม่กล้าออกมายืนยัน ว่าเป็นเจ้าของ ส่งพรปีใหม่ มันเป็นเรื่องที่น่าสงสัย ทำไมนะครับทำไมคุณธรรมวงศ์ในเมื่อคุณอ้างสิทธิ์ว่าคุณเป็นศิลปิน คุณมีสิทธิ์ในเพลงส่งพรปีใหม่ทำไมไม่อ้างสิทธิ์ส่งพรปีใหม่ในวงกลมใหญ่นี่ นะครับที่ผมให้ดูวงกลมใหญ่แต่แรกเห็นไหมครับวงกลมใหญ่แต่แรกเนี่ยคือต้นฉบับทำไมคุณธรรมวงศ์ไม่อ้างสิทธิ์ในต้นฉบับตัวนี้ครับก็เพราะคุณธรรมวงศ์ไม่ใช่เจ้าของลิขสิทธิ์ตัวจริง แต่คุณธรรมวงศ์เลือกมา ที่จะเอาเพลง cover ไปเป็นลิขสิทธิ์ของตัวเองซึ่งเป็นเรื่องที่ตลกครับ ผมก็ cover อาจารย์ A ก็ cover อาจารย์ B ก็ cover C cover กันหลายท่านครับแต่มาเลือกของผมครับ มันเรื่องตลกครับเอาเพลง cover ไปจดลิขสิทธิ์ ในส่งพรปีใหม่ ถ้าเขาคือคนจริงเขาต้องตัวนี้ครับถูกไหมครับนะครับให้เห็นภาพตรงนี้ ทีนี้ก็พวกเราก็เลยได้รับผลกระทบกันพี่น้องยูทูบเบอร์ก็ นะผมก็บางทีก็สงสารนะครับเนื่องจากว่า หลายท่านเลยเนี่ย แต่ละท่านนะแต่ละช่องเนี่ยบางช่องเนี่ยเป็น10 20คลิปเลยนะครับที่ใช้เพลงส่งพรปีใหม่เวอร์ชันพิณบรรเลงตัวเนี้ย ไปประกอบคลิปติดแดงทุกตัว โดยเฉพาะนะครับยูทูบเบอร์ใหม่ๆที่เริ่มหัดทำคลิปใหม่เนี่ยมันน่าเจ็บใจตรงไหนนะครับทำคลิปแรกเลย เพิ่งทำคลิปแรกครับแล้วใช้เพลงส่งพรปีใหม่เวอร์ชันพิณบรรเลงผมไป ปรากฏว่าอัพลงปุ๊บ YouTube จับได้ว่าโดนลิขสิทธิ์หมดกำลังใจครับได้ผลกระทบโอ้โหได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากวันนี้ก็เลย มาอธิบายให้ฟังว่า เรื่องราวทั้งหมดมันเป็นมายังไงนะครับโดยเท้าตั้งแต่แรกเลย จะได้เห็นภาพกันไปเลยว่าครับ ที่มาที่ไปเป็นยังไงเกิดขึ้นมายังไง และลิขสิทธิ์ที่ ถูกแจ้งโดยใคร นะครับ คุณธรรมวงศ์ ผมก็อยากฝากไปถึงคุณธรรมวงศ์นะครับวันนี้ก็มาไม่ได้มาโจมตีนะครับมาพูดให้ฟัง นะครับก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมาก ไม่ได้มาโจมตีคุณธรรมวงศ์แต่อยากมาอธิบายให้เรายูทูบเบอร์ได้ฟังว่าเพราะอะไรคลิปถึงโดนแจ้งเตือนลิขสิทธิ์ แล้วก็อยากกล่าวถึงคุณธรรมวงศ์นะครับหรือใครก็แล้วแต่ที่รู้จักคุณธรรมวงศ์ ก็อยากให้ทราบว่าการกระทำแบบนี้นะครับ ผมก็เสียใจ ผมบอกตรงๆเลยครับผมเสียใจ แม้เจ้าของเอง เขาก็เปิดเป็นสาธารณะ ผมเองก็เปิดเป็นสาธารณะแต่คุณธรรมวงศ์ทำไมถึง นำเพลงนี้ไปกำไว้คนเดียว แล้วมันไม่ใช่ผลงานของท่านด้วยครับเป็นผลงานของผมเองของบุคคลอื่น นำไปอ้างว่าเป็นของตัวเองเป็นที่น่าเสียใจนะครับนั้นตอนนี้นะครับอยู่ในระหว่างการโต้แย้ง สิทธิ์ ผ่านทางระบบ YouTube ผมเองก็อยากจะรักษาสิทธิ์ให้กับพี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาวเพื่อจะได้ใช้เพลงส่งพรปีใหม่ในเวอร์ชั่นพิณบรรเลงเนี่ย ได้อย่างอิสระ อย่างสาธารณะไม่ต้องมาติดลิขสิทธิ์ ผมก็พยายามที่จะทวงสิทธิ์คืนนะครับโดยตอนนี้ได้ส่งคำโต้แย้ง ไปทางระบบ YouTube แล้วผมก็หวังว่าทางระบบ YouTube เองนั้นจะมีการตรวจสอบที่น่าเชื่อถือได้เป็นธรรมและถูกต้อง เนื่องจากว่า10 ปีที่แล้วที่ผมลงไป กับไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมา แล้วก็อ้างสิทธิ์แล้วนะครับว่าเป็นของตัวเองนี้ผมคิดว่า ทางเจ้าหน้าที่หรือทางระบบ YouTube นะครับจะสามารถตรวจสอบได้ให้ความเป็นธรรมแล้วก็ ให้ความถูกต้องได้นะครับ ปัญหาคือว่าถ้าหากการโต้แย้งผมไม่เป็นผลพูดง่ายๆคือผมแพ้ เพลงที่ผมทำเองทั้งหมดนะครับเนี่ยเพลงส่งพรปีใหม่ดีดพิณกับมือ ก็จะตกเป็นของคุณธรรมวงศ์ คุณธรรมวงศ์ก็จะมีสิทธิ์ในเพลงส่งพรปีใหม่ เต็ม 100% ใครก็เอาไปใช้ไม่ได้ และสิ่งที่น่ากังวลอย่างหนึ่งนะครับ ผมไม่รู้ว่าแนวความคิดของคุณธรรมวงศ์จะเป็นอย่างไร หากว่าการโต้แย้งผมไม่สำเร็จคือผมแพ้ คุณได้เพลงผมไป ต่อไปผมไม่อยากจะคิดเลยว่า คุณจะเอาเพลงอะไรในช่องผมของผมไปอีกครับ สิ่งที่ผมกังวลคือตรงนี้ครับ หลังจากถ้าเกิดเขาทำได้แล้วเคยทำได้แล้วหนึ่งเพลงเขาสำเร็จ แล้วเขามาเอาเพลงที่ผม ดีดในช่องทั้งเป็นเพลง cover หรือบางเพลงเป็นเพลงที่ผมแต่งขึ้นมาเอง เพลงเหล่านั้นอาจจะถูกเขาเอาไป แล้วก็เอาไปจดลิขสิทธิ์แบบนี้เหมือนเพลงส่งพรปีใหม่ก็เป็นได้ นี่คือสิ่งที่ก็น่ากังวลนะครับเป็นสิ่งที่น่ากังวล มันจะทำให้กระทบอีก หลายคนเลยครับไม่ใช่กระทบผมคนเดียวพี่น้องยูทูบเบอร์ใช้เพลงพิณของผมไม่ใช่เฉพาะเพลงเฉพาะ ส่งพรปีใหม่นะครับเพลงอื่นด้วยครับ ที่เขานำไปใช้ ก็จะถูกลิขสิทธิ์ทั้งหมด อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าเขามีความคิดแบบนี้หรือเปล่า แต่ก็ไม่แน่ครับ ก็หวังว่าทาง YouTube นะจะมีความเป็นธรรมนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบที่รัดกุม มากขึ้น